สวัสดีครับผมวาวาครับ พบเกม Knight of Pen and Paper ตอนนี้สถานการณ์ก็คือว่าทำ quest มาหมดทุกเมืองแล้ว ตอนนี้ก็ ต้อง up level อย่างเดียวนะครับ เพื่อที่จะ ไปสู้กับบอส ตัวสุดท้ายนะครับ ส่วน อาชีพก็ได้น่าจะครบแล้วแหละ เดี๋ยวลองดูก็ได้ Cleric อาชีพเก่า Barbarian นี่ตัวใหม่นะครับ Bard Knight Necromancer โอเค อาชีพถือว่าครบแล้วนะครับ แต่ว่าใช้ฟอร์มนี้แหละกำลังดี ตอนนี้ก็คือต้อง up level ครับอย่างเดียว ก็ เรามา up level ที่ Phoenix เป็น monster ที่ เลเวล30 นะครับ แล้วก็ได้นี่ด้วย ซึ่งตอนนี้ก็ อัพหมดแล้วดูตังหายหมดแล้ว ตีบวกหมดแล้วนะครับ ของก็ เดี๋ยวก็น่าจะหาเงินนะครับ ซื้อ ไอ้เนี่ย นะครับ snack เนี่ย เพราะว่า จะได้เพิ่มค่า status ในการไป สู้กับบอสมังกร บอสมังกรไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ อีกตัวหนึ่งน่ากลัวกว่า ตัวสุดท้ายนั่นเอง โอ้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 5ตัวพอ ทำไม5ตัว เพราะว่า เนี่ยครับ มันยิงพอดี5ตัว โอ้โห ดู ตีเข้า6อ่ะ มัน ป้องกันการโจมตีทางกายภาพอ่ะ เอ้ย ป้องกันธาตุที่เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่ป้องกัน ธาตุธรรมชาตินะครับ มันเงียบ เดี๋ยวแป๊บนึง สู้ชนะก่อนจะเปิด ให้ฟัง ความน่ากลัวของฟีนิกซ์คืออันนี้แหละ ตายเป็นเรื่องปกติเลยครับ เวลามาสู้กับฟีนิกซ์เนี่ย คือถ้า เนี่ย คือถ้ามันปล่อย skill ซ้ำๆเนี่ยก็5ตัวก็ไม่ไหวนะ นั่นโดนอีกแล้ว เหลือตัวเดียวพ่อ ตายตัวเดียวซะงั้น Headshot ตัวหนึ่งก็จะได้ 10,000 กว่านะครับ ได้ตังค์400นะ แล้วก็กลับเมือง ไปพักผ่อน เปิดเสียงให้ก่อนเนาะ อ้าว กดผิด มันต้องเสียงประมาณเนี้ย ถึงจะโอเคอะ มัน save auto ให้เลยเนี่ย Portal is open ซึ่งนอนตรงนี้กับนอนตรงนู้นก็ อันตรายพอกันนะครับ แต่นอนตรงนี้ไม่เจอ phoenix นะ ที่นี่ก็สู้กับ monster ได้นะครับ มี นี่ Missing No นะครับ ลองดูเลย7ตัว เมื่อกี้ได้ตังค์300 400แล้วครับ เราดูที่จำนวนเงิน เมื่อกี้ได้ตังค์400ใช่ไหม นี่ได้13,000ตัวนี้ได้ตังค์น้อยกว่านะครับ แต่ว่าตีง่ายกว่า โอเคนั้นก็ไปตี phoenix ดีกว่า ช่วงนี้ ของผมเฉยๆนะ ไม่ได้น่าเบื่อกับการเก็บเลเวลอย่างเงี้ย คือก็เล่น ตีไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย กดไปเรื่อยๆ ปกติถ้าเล่นเองก็คือว่าจะทำจอเล็กนะครับ จอเล็ก แล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วยอะไรเงี้ย ปล่อยไม่ได้นะครับ ฟีนิกซ์5ตัว ถึงจะเบาแต่ว่าเราได้เอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์คือเวลามันโจมตีเนี่ยมันจะเสียเลือด ถ้าของตะเกียนะ ของชาเมียนอะ เห็นไหม โอ้ยอย่าเยอะสิ มันก็เบาทุกอันแหละ อะไรเดียว นี่เพื่อ มันจะทำให้หยุดนิ่งวะ หยุด ยังอ่าน skill ไม่ค่อย ยังแปลไม่ค่อยแน่นนะครับ หรือไปลบไอ้นี่ ลบไอ้ มานามัน ไม่รู้ <laughs> Headshot ได้ 200-300 แน่ ตังค์เริ่มเยอะแล้ว อัพแล้วนะครับ เราก็ต้องอัพในแหละ เอาไว้เล่นเก็บเวลเนาะ กลับเมืองก่อนนะครับ ไปนอนพักก่อน แต่มันเสียเวลานะครับ เสียวัน นี่รอไป700กว่าวันแล้ว อ่ะ ถ้าดูอย่างนี้มันก็ย้ำซ้ำๆเปล่าๆเนาะ ไปดูที่ไหนกันดีล่ะครับ Flying Dutchman ไปยัง มาไปดู Flying Dutchman กัน พาท่องเที่ยว ตอนนี้ quest ทำ เหลือ quest น็อกอ่ะ โอเคมา ดู ลองสู้ดู สู้ได้ตัวเดียวนะครับ เปรี้ยวจริงๆ 7ตัวนะ ทีเดียวก็หมดนะครับ โอ้โห มันแพ้ธาตุนะครับที่โดนเยอะๆเนี่ย ก็ได้น้อยกว่าเนาะเลเวลมันห่างกันอะ เอาไปที่อื่นกันต่อนะครับ ไปไหนดี ตรงนี้ไปตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ไม่ได้เปิดอันเนี้ย ลองไปดู ขณะที่เราวิ่งเนี่ยวันมันก็จะผ่านไปด้วยนะครับพอวันผ่านไปเนี่ย ไอตัวเลขที่ขึ้นก็คือ MP นะ มานานั่นแหละ นี่มีโล่ กัปตันอเมริกาด้วย มีเยติด้วย What the เห็นใช่ไหมครับตัวละครพูดคำว่า What the feel ก็ได้ 7,000 บวกเงินอีก100 กว่าบาท ไปที่อื่นต่อ ดันอันนี้พามาแล้วอัน ดันนี้พามาหรือยัง อันนี้เข้าแล้วใช่ไหม ลองดู พักให้เลือดเต็มก่อนนะ ขายของไม่ใช้ก่อนนะครับ อันนี้ drop จาก monster นะ พวกเนี้ย ตอนนี้ก็เหลือแค่อาวุธสุดยอดเท่านั้นนะครับ ไป ลอง แต่ดันนี้มันกระจอกกว่าดันที่แล้วนะครับ เจอกับเต่านินจา นี่มีไอ้นี่ด้วย เห็ด เป็นท่อมาริโอนะครับ เกมนี้กวนตีนไปทั่ว เอ้า เจอ ในท่อน้ำแล้วก็เจอเต่านินจา เดี๋ยว มา จะได้สู้ให้ดู Watch Ambush นี่เห็นไหมเจอเต่านินจา สอง skill เกี้ยง ในดันมีสิ่งแตกต่างก็คือ อ้าว เจอ เนี่ย เจอของ เจอตัง 25 อะไรเงี้ย ไปเราตีบอสเลย อันนี้ก็คือถ้าหมุนต่ำกว่า 5 เนี่ย เลือดกับมานาเราก็จะลดนะครับ ตีเฉยก็ตายมาก มีเห็ดมาริโอด้วยนะ ไป เจอบอสเลย เจอบอสเห็ดนะครับ วิธีปราบก็คือเอามาริโอมา <laughs> บอสเห็ดก็จะกลัว เห็นความเก่งของบอสแล้วใช่ไหมครับ ก็ได้ของกระจอกมา เรียบร้อยแล้ว หมดแล้วนะ แมป ไม่มีอะไรแล้วมั้งครับ เดี๋ยวให้ผมเลเวลสัก4 สัก 60 70 ก่อน เดี๋ยวจะไปตีพาไปดู บอสใหญ่ ไปดูคลิปนี้ก็ได้นะ แต่ว่าไม่รู้จะชนะหรือแพ้ โอ้โห เห็นไหมมันให้เลเวลตั้ง70อ่ะ สู้ดูก็ได้นะครับ เนี่ย โอ้โห เลเวล50อ่ะครับ อ่ะ ลองสู้ดู ฮิวได้นะครับ ที่ใช้ท่านี้เพราะให้มัน โดนเอฟเฟกต์นะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ มันตีเบา เกือบแล้ว เกือบแล้ว พลดินเลือด โดนเวทเลือดออกนะครับ นี่ครับ อันนี้คือตัวที่กากที่สุดเลเวล54นะ มันก็จะมี เขียว ฟ้า ขาว แดง แล้วก็ดำนะครับ ทีนี้คือผมสู้แบบยังไม่ทำ quest โอ้ย มาง่วงอะไรตอนนี้เนี่ย ยังสู้ตอนสู้แบบไม่ได้ทำ quest นะ เพราะว่าถ้าสู้ตอนทำ quest เนี่ย มันจะต้องสู้ไปเรื่อยๆ แล้วเราจะหยุดไม่ได้ เราจะวิ่งกลับมาเพิ่มเลือดไม่ได้ เนี่ยครับคือบอส แต่ว่า ไม่อยากจะ spoil ว่ามันจะมีถ้าเราทำ quest นะ แล้วเราสู้กับพวกนี้หมดอ่ะ มันจะมีบอสอีกตัวออกมาซึ่ง โหดสัตว์ ไม่มีโอกาสจะชนะได้เลย ต้องโกงแบบโกงมากๆอะครับ ถึงแบบจะชนะอะนะ มาดู snack ของกินนั่นเองก็ซื้อไว้ได้นะครับ ก็ บวก magic บวก extra ก็ซื้อบวก magic เอาใหม่ บวก magic บวก extra magic บวก durian ทุเรียนนะครับ <laughs> ไม่ใช่อ่านผิด duration พวกนี้นี่แต่ละอัน ก็ถ้าซื้อก็ซื้อได้ทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็เครื่องดื่มก็มีค็อกเทลอะไรพวกเนี้ย นะครับ ก็เคยซื้อใช้เหมือนกัน อันนี้ Object เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ ต้องซื้อก่อนเลยแหละ โต๊ะที่ผมใช้อยู่ก็คือบวก4ครินะ ก็อาจารย์ก็ใช้เนี่ยนะครับ คาราเต้แรด ในเต่านินจา อันนี้เป็นโยดานะครับ อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อดันเจียนนะครับ อันนี้ Comic Store Guy นะครับ อันนี้ชื่อด็อกเตอร์ เซนทิช มันล้อหมดอ่ะ อันนี้ Police Walk ก็ล้อด็อกเตอร์วูนะครับ อันนี้เกม arcade Armor Shelf อันนี้แผนที่ อันนี้คืออะไรอ่ะ ฟริง แปลว่าอะไรไม่รู้ Sword Shield Your Toily คอกนาฬิกา โค้ช อันนี้ประตู ผมใช้อันนี้ บวก 1% เอ้ย ใช้นี้นะครับ บวก Critical เคยให้ดูแล้วเนาะ อันนี้ก็ใช้อันเดิมอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยว เปลี่ยนมาซื้ออันนี้ใช้ดีกว่า เพิ่ม EXP จาก quest นะครับ แต่ quest มันหมดแล้วอ่ะ อันนี้ใช้ตัวนี้เพราะว่าน่ารัก โอเคหมดแล้วไม่มีอะไรง่วงไปนอนแล้ว กี่โมงแล้ว 5:30 โอเค เดี๋ยว เลเวลใกล้เยอะๆก่อน ให้สัก 70-80 เนี่ย เดี๋ยวจะไปสู้ quest สุดท้ายแล้วเอามาดู ให้ดูกัน สำหรับวันนี้ผมว่าวาก็แค่นี้นะ ผมรำคาญเสียงมันมากเลย ก็ถ้ามีอะไรก็กดไลค์เนาะ เอ้ย ถ้ามีอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ชอบกดไลค์นะครับ ถ้าอยากติดตามก็ Subscribe ไว้ มีอะไรดีๆจะมาบอก เล่นเกมอื่นแล้วจะมาบอก ไม่ค่อยชอบเล่นเกมในกระแสนะครับ คือ เกมในกระแสส่วนมากเครื่องแรง เครื่องเราไม่แรง แล้วก็ ตัวเองเล่นไม่เก่งนะครับ ส่วนมากก็ใช้โปรแกรมโกงด้วยแหละ เล่นไปก็อายเขาเนอะ ก็เลยไม่ค่อยเล่นเกมในกระแสเท่าไหร่ แต่ว่า DayZ นี่คือชอบ WarZ ชอบ แต่ไม่ชอบคนในเกม <laughs> หมายความว่ายังไง นั่นแหละ ก็มีคลิปที่แล้วก่อนหน้านี้คือคลิป ติดช่องทางติดต่อนะครับ มี Facebook แล้วก็มี Skype แล้ว ไปแอดเพื่อนได้นะครับ โอเค นอนหลับฝันดี ผมว่าเจอกันคลิปต่อไป มีความสุข ขอให้มีความสุขกับคลิปผมนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ